เราก็ต้องลองฉีดน้ำนะครับ ฉีดให้มัน จะให้ดีต้องฉีดลองสัก30 นาที ให้มันเข้าที่เข้าทางนะครับ นี่นะครับ พ่นน้ำ เปลี่ยนปั๊มแล้วใช้ได้นะครับ สาเหตุ ส่วนมากปั๊มจะเสียนะครับ นี่นะครับ ลองก่อนส่งลูกค้านะครับ สัก30 นาที นี่นะครับ พอน้ำมันใกล้หมดปั๊มก็ทำงานนะครับ เสียงปั๊มทำงานนะครับ ถือว่าผ่านนะครับ สวัสดีครับ ช่างต๋องพาซ่อมนะครับ วันนี้จะพามาตรวจเช็คซ่อมเตารีดไอน้ำแยกหม้อต้มของ philips นะครับ อาการ มันร้อนอยู่นะครับ ร้อนแต่ไม่ปล่อยน้ำนะครับ ช่างต๋องก็ ลองเสียบไฟดูลองต้มน้ำดูนะครับ ลองกดดูนะครับ ได้ยินเสียงไหมครับ กดปึ๊กได้ยินเสียง รีเลย์ทำงานนะครับ โซลีนอยด์วาล์วทำงาน แต่ไม่มีน้ำออกนะครับ ก็ ต้องมาแกะตรวจเช็คซ่อมนะครับ มาดูภายในของหม้อต้มเตารีดแยกหม้อต้มของ philips นะครับ จะประกอบหลักๆด้วยกันคือ มีอยู่3ส่วนนะครับ นี่คือเมนบอร์ดนะครับ เมนบอร์ดนี้รับไฟจาก 220 โวลต์ AC ไฟบ้านนะครับ เข้ามา ควบคุม โดย บอร์ดตัวนี้ตัวเดียวนะครับ แล้วก็อันที่สองก็หม้อต้มนะครับ หม้อต้มน้ำให้มันเดือด นี่คือปั๊มน้ำนะครับ ดูดน้ำจากท่อถังพักน้ำนะครับ มาใส่ หม้อต้มนะครับ และอีกตัวสำคัญอีกตัวหนึ่งนะครับ คือโซลินอยด์วาล์วนี่ เป็นตัวฉีดน้ำนะครับ ฉีดไอน้ำพอต้มน้ำปุ๊บน้ำเดือด ได้ที่แล้วตัวนี้ก็สามารถกด ฉีดน้ำเป็นฝอยออกมาได้นะครับ นี่แหละครับหลักการทำงานของมัน ประมาณนี้นะครับท่านผู้ชม ช่างต๋องก็เบิกของมาแล้วนะครับ สั่งมาก็รอประมาณ 2-3 วันนะครับ ปั๊มน้ำรุ่นนี้มันของ philips มัน 45 วัตต์นะครับ เราต้องดูนะครับ ว่ามันกี่วัตต์ของเก่ามัน 25 วัตต์ กินไฟ 220 โวลต์ AC นะครับได้มาแล้ว ทีนี้เราก็มาใส่กันเลยนะครับ การใส่ก็ไม่ยากนะครับของเก่าเราก็ถอดทุกอย่างออกนะครับถอดออกมาอย่างนี้เลย นี่นะครับ ถอดทีละข้างก็ได้ครับ แล้วใส่เข้าไปนะครับ เอาจุกออกก่อนนะครับเดี๋ยว จะว่ามันทำไมมันไม่ดูดนะครับ นี่นะครับมันมีจุกของมันนะครับ ใส่เข้าไปแล้วก็หมุน แค่นี้ครับ แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้ก็มีจุกนะครับ จุกปิด นี่ครับ เอาลูกยางนี้ ออกมาด้วยนะครับ ใส่ให้ลงล็อกนะครับ เนี่ยครับ ก็ได้ประมาณนี้ ใส่ตรงนี้ก่อนนะครับ ตรงนี้มันจะใช้หมุนนะครับเราหมุนค่อยๆอย่าให้มันปีนเกลียวนะครับ ถ้าปีนเกลียวแล้วมันก็ เดี๋ยวงานจะเข้านะครับ ค่อยๆหมุน เนี่ยครับ ใส่พอตึงๆขันตึงๆหน่อยครับตึงๆมือนะครับ เราก็ใส่ ให้มันลงล็อกนะครับฝั่งไหนก่อนก็ได้นะครับ ใส่ยางเข้าไปนะครับ ลงแล้วครับ ช่างต๋องก็ใส่เรียบร้อยแล้วครับ ทีนี้เราก็ จะมาลองกันนะครับ ติดตามเลยนะครับการใส่ก็ไม่ยากนะครับ เรามาลองกันเลยนะครับช่างต๋องก็ เสียบปลั๊กนะครับ กดปุ่ม power นะครับ ก็รอสักพักนะครับ ให้ไฟตรงนี้มัน ไม่กระพริบก่อนนะครับ นี่นะครับ มันถึงจะสามารถฉีดน้ำได้นะครับ รอสักพักนะครับ นี่นะครับไฟไม่กระพริบแล้วนะครับ เราก็สามารถจะกดน้ำได้นะครับ นี่ครับ ใหม่ๆมันจะไม่ค่อยออกนะครับ ไอน้ำเริ่มออกแล้วนะครับ นี่นะครับ นี่เห็นไหมครับ นี่นะครับควันฟุ้งเลยครับแสดงว่าซ่อมสำเร็จนะครับ เป็นไงบ้างครับดูคลิปช่างต๋องแล้วพอจะทำได้นะครับ เป็นไงบ้างครับการซ่อมเตารีด ของ philips นะครับ เตารีดรุ่นใหญ่แยกหม้อต้มนะครับเตารีดไอน้ำแยกหม้อต้มอาการเสียคือ ไม่สามารถ ฉีดน้ำพ่นน้ำออกมาได้นะครับ ส่วนมาก ที่มันเสียนะครับก็คือปั๊มน้ำตัวนี้นะครับปั๊มน้ำตัวนี้คอยจะไม่ค่อยเสียนะครับเพราะว่ามันมีไดโอดกั้นอยู่ จะวัดขึ้นข้างไม่ขึ้นข้างนะครับแต่ที่สำคัญคือตรงนี้ครับ ยางไดอะแกรมตรงวาล์วน้ำที่มันทำงานนี่ครับมันไม่สามารถดูดน้ำได้นะครับ ประมาณนี้นะครับ ที่เสีย สรุปว่า วาล์วน้ำเสียนะครับ บอร์ดจะเสียก็มีนะครับแต่ว่าน้อยมากนะครับประมาณ 20% ปั๊มน้ำส่วนใหญ่จะเสียประมาณ 70-80% นะครับ สำหรับคลิปนี้ ถ้ามีประโยชน์ ก็ให้ท่านผู้ชมกดไลค์กดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ช่างต๋องพาซ่อมก็ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ